ผู้ชายเขาไม่ค่อยมั่นใจหรอกว่าเราเป็นผู้หญิงอะเราจะดูพระเองจริงไหมซื้อจริงหรือเปล่าดูเองหรือเปล่ามีปัญญาซื้อหรือเปล่าเขาอ๋อน้องดา DM ที่เล่นพระย่อยๆน่ะหรอนี่แหละคือประโยคที่เราเจ็บปวดเสียใจนะร้องไห้เลยกับเพียงประโยคนั้นที่ดูถูกเราเป็นในๆว่าเหมือนเรามีปัญญาเล่นหาได้แค่พระหลักพันไม่หยิบพระให้ดูยังมีเลยนะคะโดนเยอะมาก ดานะคะ dm หลวงปู่โต๊ะค่ะต้องขออนุญาตเท้าความก่อนเลยนะคะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นเซียนพระใช้คำว่าเซียนยุคเก่าเลยเป็นกรรมการหลวงปู่โต๊ะนะคะตั้งแต่สมัย ดายังไม่เกิดและด้วยความที่เราก็ตกใจภาพในวัยเด็กของเราห้อยปกมะขามหลวงปู่โต๊ะคุณพ่อให้เราห้อยตั้งแต่แรกเกิดเลยถือว่าเราก็คุกคีกับคุณพ่อคุณพ่อก็ให้เราไปเฝ้าตู้บ้างในช่วงระยะเวลาปิดเทอมจ้างเราเฝ้าร้านเฝ้าตู้อะไรอย่างนี้นะคะแต่จุดเปลี่ยนจริงๆก่อนที่ดาจะมาเริ่มเล่นพระเครื่องช่วงที่ดาขายของเครื่องสำอางอยู่ตลาดนัดนะคะช่วงนั้นก็เรียนไปด้วยขายของตลาดนัดไปด้วยขายเครื่องสำอางขายกระเป๋าแล้วพอเรียนจบคุณพ่อเลยบอกว่าให้เราลองมาศึกษาพระไหมเพราะถ้าเราไปเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเงินเดือน 15,000 17,000 ไม่เหลือพอให้พ่อให้แม่แน่นอนคุณพ่อเป็นคนพูดทำให้เราเปลี่ยนความคิดและมองถึงอนาคตมากยิ่งขึ้นคุณพ่อไม่ได้พูดว่าการเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือทำงานรายเดือนไม่ดีแต่คุณพ่อบอกว่าในเมื่อคุณพ่อมีวิชาความรู้เหมือนเราได้เฉลยข้อสอบอยากให้ดาลองเปิดใจและเข้ามาศึกษาดูนั่นแหละค่ะคือจุดเริ่มต้นที่ก้าวเข้ามาสู่วงการพระ ตอนนั้นน่ะด้วยเราเป็นนักเรียนจบใหม่นักศึกษาจบใหม่ 21 เข้ามาอยู่ในวงการพระเนี่ยดาบอกเลยว่ายากมากและยุคไม่ได้เปิดกว้างโลกไม่ได้เปิดทันสมัยเหมือนปัจจุบันนะสมมุติตอนนั้นเราจะไปเอาดีทางเครื่องสำอางก็น่าจะพอได้นะเพราะเราก็ทำมาส่งตัวเองเรียนจนจบแต่เราเลือกที่ลองเป็นพระเครื่องและตัวดาเองดามองว่าท้าทายอ่ะในยุคสมัยก่อนการหาพระของดาก็จะไปเดินตามงานประกวดตี 3ตี 4นี้ต้องถึงนะและไปเดินสนามเช้าอย่างสายใต้ใหม่ตี 5ต้องถึงไปเดินพันทิพย์งามวงวาน 10 โมงประตูเปิดเราต้องรีบรีบผุดเข้าไปเลยถ้าเราช้าเราไม่ได้เลยนะ และด้วยความที่เรา ยังตัวเล็กมากๆอ่ะความขยันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเราไปยืนรอเปิดห้างเลยสมัยก่อนดาเริ่มจากเงินทุนนะคะเพียงแสนกว่าบาท เท่านั้นจากการขายเครื่องสำอางนั่นแหละ เงินทุนแสนกว่าบาทค่อยๆเล่นพระหลักร้อยหลักพันในยุคนั้นแรกๆเพื่อนๆก็ตลกนะก็ขำนะว่าเราทำไมถึงมาเล่นพระมาชอบพระเครื่องแต่พอยิ่งทำยิ่งชอบค่ะยิ่งทำยิ่งสนุกดาให้ระยะเวลาตัวเอง3เดือนถ้าดาไม่ชอบไม่ใช่ก็จะไปทำงานประจำค่ะก็ตั้งแต่นั้น3เดือนนั้นจนถึงวันนี้ก็11ปีแล้วค่ะ ด้วยความที่เราเป็นเด็กเราเขินอะ ผู้ชายทั้งนั้นเลย วงการพระมีแต่ผู้ชายเขินเวลาที่เขาเห็นเราเป็นผู้หญิงหรือ ซื้อจริงหรือเปล่าดูเองหรือเปล่ามีปัญญาซื้อหรือเปล่าหูมันความรู้สึกนั้นมันเจ็บปวดนะโดนเยอะมากถ้าจะเป็นประโยคที่ดาฝังใจเลยนะคะจะเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ดาจะพูดบ่อยมากแล้วดาฝังใจจริงๆนะก็คือ เราไปเดินงานประกวดงานหนึ่งมีพี่ผู้ชายท่านหนึ่งแนะนำให้พี่อีกท่านหนึ่งว่าเนี่ยน้องดาไงน้องดา DM เขาอ๋อน้องดา DM ที่เล่นพระย่อยๆน่ะหรอที่ดูถูกเราเป็นในๆว่าเหมือนเรามีปัญญาเล่นหาได้แค่พระหลักพันเสียใจนะร้องไห้เลยกับเพียงประโยคนั้น อุปสรรคก็คือเป็นการโดนไม่ยอมรับดีกว่าเพราะว่าผู้ชายเขาไม่ค่อยมั่นใจหรอกว่าเราเป็นผู้หญิงอะเราจะดูพระเองจริงไหมดูเป็นจริงหรือเปล่าเฮ้ยมีแฟนเล่นหรือเปล่าพ่อเล่นหรือเปล่าพี่เล่นหรือเปล่ามันกลายเป็นคำถามมากมายและบางคนก็ เปิดพระในราคาที่ไม่อยากขายก็มีไม่หยิบพระให้ดูยังมีเลยนะคะ เหมือนแบบ โอ้ยดาไม่ซื้อหรอกซื้อไม่ไหว มีแบบหลายรูปแบบมาก หลายรูปแบบมากค่ะหลายรูปแบบมากแต่พอเราวางตัวแล้วเราอยู่ในจุดเนี้ยพี่ๆทุกคนในวงการพระน่ารักหมดนะแต่ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองเท่านั้นเองค่ะ คนส่วนใหญ่จะมองว่าวงการพระเนี่ยเสือสิงห์กระทิงแรด พระเกมมีนะคะ การซื้อขายพระ ต้องดูความน่าเชื่อถือเป็นหลัก ถามว่าพระเก๊องค์แรกก็ต้องเริ่มจากว่าดาไปเดินงานประกวด การไปงานประกวดในยุคสมัยก่อนเนี่ย ต้องไปตั้งแต่ตี 4ตี 5นะ แล้วก็ถือไฟฉายกันคนละอันส่องไม่มีการรับประกันนะคะ ด้วยความที่ตอนนั้นเราก็มือใหม่ ซื้อปิดตารุ่นหนึ่งปิดตานัทนะ ความที่ด้านหลังเขามีจุดดูต้องมีรอยขยักขึ้นไป นิดนึงตรงยันตรงกลาง องค์ที่เราซื้อเนี่ย ยันดันเป็นกลม ตอนนั้นเราไม่รู้แล้วค่ะ พอเราซื้อได้หลาย ๆ องค์10 กว่าองค์ แล้วพอเรากลับมาเช็คที่บ้านเท่านั้นแหละ เก๊ จากที่คุณลุงพูดเป่าหูเราบอกแท้แน่นอนรับจากมือหลวงปู่งั้นงี้ สุดท้ายแล้ววงการพระสอนให้รู้ว่าใช้ตาดูค่ะ อย่าใช้หูฟัง และองค์นั้นที่โดนเนี่ยน่าจะนัทนะใน10 ปีก่อนดาน่าจะโอนองค์นั้นโดนองค์นั้นเนี่ยราคาประมาณ 15,000 เจ็บนะ เพราะตอนนั้นน่ะเรากำไรองค์หนึ่ง300 700 เองอะ และเราก็ยังไม่กล้าเล่นพระหลักพระแพงมาก เพราะเราเงินทุนน้อย พอเราโดนปุ๊บเงินทุนเราหายไปเลย และอีกหนึ่งประเด็นเลยก็คือการดูพระเก๊ ไม่ยากเท่าดูพระซ่อมนะคะ เพราะบางทีเข้ามาใหม่ ไม่มีข้อมูล ไม่มีความรู้ หลงเชื่อ หรือดูยังไม่เป็น ดูยังไม่ขาด จึงทำให้โดนพระซ่อมได้ไม่ยากเลย ดาก็เลยอยากจะฝากคนที่เข้ามาเล่นว่าแท้เก๊ไม่ยากดูตรงอุดซ่อมดีกว่าค่ะ พอมาทำ YouTube นั่นแหละจุดเปลี่ยน วันแรกที่ย้อนกลับไปดูคลิปดาได้เลยนะ เป็นคลิปที่ดาใช้มือถือไปถ่ายหลวงปู่ที่วัดประดู่ฉิมพีด้วยซ้ำ ไม่ได้ไปถ่ายซื้อพระเลย และช่วงนั้นไม่มีใครทำดา น่าจะเป็นผู้หญิงแรก ๆ เลยมั้งที่เดินถือกล้อง สมัยก่อนเราก็จะเซลฟี่เลย นั่งมอเตอร์ไซค์ไปเช่าพระไม่มีตากล้องไม่มีอะไรใช้มือถือเนี่ยแหละค่ะ การที่ทาทำแบบนั้นเนี่ยทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นและหนึ่งพิสูจน์ตัวเองเราซื้อเอง เราดูเอง และเราตีราคาให้คุณจริง ๆ คือบ้านๆเลยค่ะ เรียวๆเลยในวันนั้นนั่งมอไซค์ทุกอย่างคือเรียวมาก เราจะพบเจอผู้หญิงได้เยอะที่เข้ามาอยู่ในวงการพระใหม่ เพราะว่าไม่มีบูลลี่เหมือนสมัยก่อน นามองว่าไม่ว่าอาชีพพระหรืออาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายสามารถทำได้หมด แต่บางทีดามองว่าตัวผู้หญิงเองมากกว่า ที่กลัวกลัวที่จะเริ่มต้น ได้อยากจะฝากไว้เลยว่า ลองลงมือทำค่ะ ถ้าชอบทำเลย ทุกคนทำได้แน่นอน ได้ยังทำได้เลยในยุคที่ยากมากๆ และยุคนี้โลกเปิดแล้วค่ะ ไม่ว่าอาชีพไหน ผู้ชายทำได้ผู้หญิงก็ทำได้ ไม่แพ้กันนะ ถามว่าดาภาคภูมิใจในตัวเองไหมก็คงไม่เท่ากับที่ดาสามารถทำให้คุณพ่อ ภูมิใจในตัวเรามากกว่า อันนี้พูดจริงๆเลยคือด้วยเราเป็นบ้านคนจีนอ่ะ พ่อจะไม่ค่อยมาชมเราหรอกแต่ด้วยเราพัฒนาตัวเองและค่อยๆเติบโตขึ้นเพราะดามองว่าดาไม่ได้แข่งกับใครและดาไม่ได้อยากขึ้นเป็นที่1ที่2ที่3ไม่เคยคิดเลยค่ะตรงจุดนี้เราภูมิใจในตัวเองอยู่แล้วแหละแต่สิ่งที่เราทำได้เราทำให้คุณพ่อภูมิใจมากกว่าแล้วก็ลบคำครหาต่างๆ ดาใช้เวลาประมาณ3ปีนะกว่าดาจะแยกออกมาเป็นดา dm หลวงปู่โต๊ะทุกวันนี้จนสุดท้ายเรามองว่าวันหนึ่งเราต้องเติบโตแล้ว เราจะต้องเป็นเราไม่ใช่อยู่ในร่มเงานั้นว่าเฮ้ยเป็นลูกของน้าแมวนะท่าพระจันทร์หรือเป็นน้องของพี่บอยนะ ดาก็เลยตั้งใจว่าดาจะต้องออกมาเป็นดา dm หลวงปู่โต๊ะ ให้ทุกคนจดจำภายใต้แบรนด์ของเราเองค่ะ